ตัวเลขที่มาจาก Facebook
กับ LINE Shop นะครับ
นะใช่ถูกต้องแล้วนะครับก็ไม่ดูออกไหมดูเป็นรูปอะไร
อันนี้ตัว B
เป็นตัว B
ครับผม
แล้วก็มีหัวใจ
อันนี้อะไรครับ JB เหรอครับหรืออะไร
รักแฟน ขอโทษ
รับได้
นะเราจะให้แบบนะครับเลือกมา3คำถาม
จากตรงนี้นะครับ
นะครับเรื่องภาษาไทย
แน่นอน
พี่จะอ่านให้แบมแบมเอง
เพราะว่าหนอเขา
พี่ล้อเล่น
ว่าจะเกลียดกันไม่ได้
ใครไปฟ้องแบมแบมว่าพี่แกล้งแบมแบม
โอ้ยพี่ผมดู
เป็นเรื่องของที่คุณนะครับพี่ไม่เคยทำแบบนั้น
บอกผมพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับ
ไม่จริง
เรื่องนี้อะไร
พี่บอกเลยได้เป็นงานไปตัดต่อ
อะไรพี่
พี่ไม่เคยทำ
แล้วเมื่อกี้เรื่องรองเท้าคืออะไรครับ
รองเท้า
ใส่อันไม่สวย
พี่จะฟ้องแบมแบม พี่ถามแฟนคลับว่าแบมแบมสูงเท่าไหร่
เท่าไหร่
คนหนึ่งตอบ170กว่าคนบอกว่าตอบไม่ได้เพราะว่าเป็นแบบยางส้มเฮ้ย พูดอย่างนี้เลยไปพี่จะบอก ใคร
เอาจริงเอาผมเฉลยตรงนี้เลย ตอนนี้ผมสูง175นะครับผม ผมไม่ได้อัปเดตในเว็บไซต์พวกเนเวอร์อะไรพวกนี้ครับผม
เข้าใจตรงกันนะเป็นสูง175
แต่ว่าถ้าเกิดผมใส่ไอ้รองเท้าคู่โบของผมผมขึ้นถึง182นะ
นี่คือความในผู้สิ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน จาก175ก้าวมาเป็น182ทันที
สูงว่าสูงว่า
ไม่มีใครเราอุบไว้เรารู้กันแค่นี้
แต่คู่นั้นมันเท่นะ
เราจะไม่เปิดเผยที่ไหนโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถามมันดังสูงเท่าไหร่182เราเข้าใจตรงกันนะ
พี่เชื่อไหมครับวันนี้เป็นชีวิตของผม
โอเคสามคำถามก็เป็นแบบเลือกเลยเป็นแบบต่อไหนเฮ้ยมีคนถามว่ามันเป็นสูงเท่าไหร่
อันนี้ตอบเลย
พี่ไม่ได้โกหกอันนี้ตอบเลยนะไม่เอา
โอเค เอาอะไรที่มันแปลกใหม่ครับผม
เดี๋ยวพี่ช่วยเลือกแปลกๆใช่ไหม
พี่เลือกให้อันหนึ่งครับดู
ไม่เอาให้ดูเลือกเองเหรอพี่เลือกไม่ได้ถ้าพี่เลือกเดี๋ยวมีผล พี่เลือกไม่ได้พี่รู้ตัวพี่ดี จุดนี้พี่ขออยู่ห่างๆอย่างโอ้โห ก็เป็นแบบดีกว่าไปเราเลือกแล้วคำแรกคำถามแรก ถามว่า
ถ้าเลือกให้ทำเมนูอาหารไทยให้ member ทานเป็นอยากทำเมนูอะไรแล้วก็ให้ใครนะครับ
ก็ต้องสีก่อนด้วย
ผมอยากทำ ส้มตำแต่ว่าเอามะละกอ เอาไม่ใส่มะละกอใส่แตงกวาแทนแล้วให้พี่ยงเจนะ
ทำไมอ่ะ
เขากินแตงกวาไม่ได้นะ
อ๋อเขากินแตงกวาไม่ได้แสดงว่าคุณเป็นคนชอบแกล้งคนเลยสิ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
เออตำแตงกวาให้เขากิน
แตงกวาครับ
อ่ะผ่านไปคำถามแรก
มาคำถามหนึ่งนะครับ
คำถามต่อมาครับ
อืม มันซ้ำกันหลายอันมาก
เอ อมีซ้ำกันเยอะนะ
ใช่ครับ
เออ
อืม
โอ้คำถามนี้ดีนะคำถามนี้ดีแต่พี่ไม่ถามหรอก
อ่าเดี๋ยวผมถามเอง
เอา เราจะแบงค์อย่าพี่แบงค์ แบงค์ พี่แบงค์
เดี๋ยวคือ
แบงค์อย่า
อยากรู้ว่าถ้าพี่เบนไม่ได้มาเป็นสมาชิกก็เพื่อนพี่เบนคิดว่าจะเรียนต่อคณะอะไรคะ
เอออันนี้พี่อยากรู้ เออ
อะไรทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถามไป
อ๋ออันนั้น ผมคง
เคยมีความฝันในวัยเด็กไหมถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นศิลปินระดับเป็นเลย
ก็คือชอบแต่งบ้านอยากแต่งบ้านแต่ง
อ๋อ interior
ยังดีอ่ะ
ขาปัด interior อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออขาปัดเออก็แบกกระบอกกระบอกสะพาย
เออ ไอเดีย
แล้วเปิดมาวางแฟนฮะโอ้เท่เลยอ่ะหล่อเลยอ่ะ
หรือไม่ก็
เออเป็นขาปัด
อยาก เป็นอ๋อแฟชั่นตอนนั้นยังไม่รู้ตอนเด็กๆยังไม่รู้
ตอนนี้เด็กมันยังไม่รู้
ตอนนี้ยังไม่รู้ผม
เออ
ก็ ถ้าอาจจะไปด้านภาษาบ้างครับ
อ๋อเรียนภาษา
แต่เป็น
นะ
ไกด์ในประมาณนี้ครับผม
อ๋อ เป็นมัคคุเทศก์นะฮะเออเป็นมัคคุเทศก์อย่างงี้
มะเขือเทศนะครับ
นะมัคคุเทศก์ จะตลกก็ได้เราเนี่ยเออนะเอออ่ะ
ไม่ตลก คำถามสุดท้ายนะครับ
คำถามสุดท้ายนะฮะ แต่รู้สึกไงที่ได้เห็นโปเกมอนในงานของเราครับผม
กี่ตัวก็ไม่รู้
ตัวก็เริ่มอยู่แล้วดู
คือผมอยากถามว่า
เออ เออ
ผมเคยบอกว่าผมชอบพิกาจูด้วยเหรอ
แกแต่งมันผิดตัวด้วยเนี่ย
รู้คือ คือผมอยากรู้คือผมกับพี่มาร์คมันเป็นอะไรกับพิกาจู
ชอบคู่
เออก็พิกาจูมา
พิกาจูพิกาจ
เต็มูเตียงแล้วตอนนี้
พิกาจูพิกาจูเต็มเตียงเลย
เนี่ยผมอยากรู้ว่าผมบอกชอบพิกาจูเมื่อไหร่
เออพี่ชอบ เตียงใคร
เตียงใคร
เตียงใครอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ถามอย่างนี้พี่มัน18 up แล้วนะ
มันอยู่ที่ว่าคืนนั้นมันทำอะไร เออได้ฮะเอาต่อไป
โอเคครับถ้าเป็นของแปลว่าเป็นโคโค่หนึ่งวันเป็นจะพาไปเที่ยวที่ไหน
เออ
จะพาไปห้องน้ำและอาบน้ำให้นะ
เพราะอะไรเนี่ยถ้าอันนี้เป็นคำถามอีกหนึ่งโซนเป็นคำถามที่มาจาก140คนตรงนี้
อีกหนึ่งคน ตรงนี้นะครับ
ซึ่งเราเอามาให้เป็นแบงดูแต่จะไม่ตอบ เราตอบสามคำถาม
ตอบนะครับ โอเคครับ
เหมือนกัน นะฮะ บางคนครับใช้เทคนิคในการพับให้มันดูประหลาด เพื่อแบมจะเลือกจะเปล่าเลยแต่ไม่ได้มองณจุดนี้นะฮะนี่โอ้โหนางคนนี้เขาหวังมาเยอะเขาพอเขาโดดเด่นว่าเขาอยากให้แบมเลือกแบมไม่มอง นะครับผมแต่ไปมองกระดาษธรรมดาครับผม
อันนี้ครับผม
นะ
โอ้เขียนอะไรเนี่ยน้องแบมจ๋า ไปสิ ถ้าน้องแบมเป็นซอมบี้คนในวง อะไรอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ทำทะเลไทยเป็นไทยให้
ใช่พี่
นะถ้าเป็นแบบเป็นซอมบี้แบมจะกัดคนในวงคนใครเป็นคนแรก
เป็นคนแรก โอ้ เดี๋ยวที่แป๊บนึงคิดก่อนว่าต้องคิดว่าตัวเองเป็นซอมบี้ก่อน แต่ ต้อง
ถ้าเป็นซอมบี้
เอาคนที่พอกัดคนนั้นแล้วคนนั้นช่วยผมได้อะ
เฮ้ย ประโยคเมื่อกี้ต้องติดกันนะถ้าเอาคนที่ คือพี่ว่ารวบมันหน่อยอย่าไปทิ้งห่างทิ้งห่างมันดูประหลาด กัดคนแรกต้องคนที่อะไรนะ
เอาคนที่ช่วยผมกัดคนอื่นได้เยอะอะไร
อ๋อ
ใช่ไหม ไม่ผมว่าไม่ได้ผมกัดพี่มามาคงนั่งเฉยๆอยู่เลย
ไม่พูดอะไรทั้งอย่างมาร์คไม่ได้ทำอะไรมาร์คก็นั่งหล่อๆไป
นั่งรอพอกัดปุ๊บอ๋อจะกัดอะไรวะ
กัดใคร
น่าจะ กัดเจบีครับผมว่า
กัดเจบีทำไมอ่ะ
ใช่ ก็ ไม่รู้ไม่ได้เล่นเกมเก่งแล้วก็ ไม่คือพี่เ
อะไรจะไม่รู้เรื่อง
ขา สามารถกัดได้ลึกครับ
กัดได้รู้อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อว่าเขา
อะไรเลยนะครับ
โอเค
โอเค
อ่ะ ต่อไป แต่ก็ยังคงไม่สนใจกระดาษแผ่นนี้ และจุดนี้นะครับเลย
เอา
แล้วก็แดงเลยเว้ยที่ไม่ได้ชี้นำ
เอาก็ได้ครับ
เอาเรื่องเลยเว้ย เอาหน้าพับมาเต็มบอร์ดเลย
แน่นอนโอเคครับถ้าจำได้ว่าเจอ member แต่ละคนวันเดือนปีไหนทดสอบความทรงจำ
โอ้โหยากเลยอ่ะไม่น่าเลือกเลยแต่เฮ้ย
แต่ผมจำคือผมจำวันกับเวลาอะไรไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าเจอกันครั้งแรกแล้วทำอะไรอะไร
ทำอะไรอ่ะ
เออ
เจอใครคนแรก
อ๋อผมเจอพี่มาร์คแต่ไม่ใช่เจอพี่มาร์คคนแรกอ๋อพี่มาร์ค
เจอพี่มาคนแรก
เจอมาคนแรกเจอในห้องซ้อมร้องเพลงครับผม
ซ้อมร้องเพลง
ตอนนั้นอยู่กับพี่รู้จักพี่เพนเนลไหมครับ BTOB นะครับผมก็คืออยู่ด้วยกันเขาพี่มาร์คกับพี่ BTOB อยู่ด้วยกันครับเอาผมก็เดินเข้าไปพี่มาร์คก็เอ้ยเด็กใหม่ผมก็อ๋อโอเคครับไอ้ทีนี้พูดไปพูดมาผมนับเลขเป็นภาษาเกาหลีครับผมตอนนั้นพี่มาร์คพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอุ้ยมันนับเลขได้
โอ้โห
ครับผม
มันน่าตกใจตรงไหนวะ
เอาเลยพี่ต้องอยู่ในสถานการณ์จะรู้ว่า
อ๋อ โอเค นับเลขเป็นภาษาเกาหลีได้ในนี้นับได้ไหม
ไม่รู้ว่าตอนนั้นมาเขานับเลขภาษาเกาหลีไม่ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมเขาก็เลยแบบโอ้ยมัน
มานับไม่ได้ เฮ้ยแบมเจ๋งว่ะ
Amazing มากเลย
เจอมาคนแรก
แล้วก็เจอพี่แจ็คสันโอ้ยไม่อยากจะพูด ก็
แจ็คสันเขาประหลาด
คือ ใช่ครับ
หน่อยไหม
คือเจอพี่แจ็คสันนะครับผมตอนนั้นที่ห้องพักมีถึงชั้น2ครับผมอยู่ชั้นบนครับผมมีเดินเข้ามา
ครับ
สวัสดีเด็กใหม่ผมก็อ๋อเอ้ยเด็กใหม่นี่หว่าอะไรอย่างงี้ พี่สันบอก พี่สันบอกอาบน้ำกัน แล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พี่แจ็คสันอาบน้ำเย็นแล้วก็ไม่สบายครับผมเคยอ่านกันในทวิตไหมครับ
อ๋อคือเจอหน้าปุ๊บไปอาบน้ำกัน
ผม ใช่ครับผม
แล้วก็อาบน้ำเย็นแล้วก็ไม่สบาย
แต่คือตอนนั้นพี่สันผมมาถามเขาอีกแล้วว่าทำไมตอนนั้นถามว่าอาบน้ำกันเขาบอกว่าคือเข้ามาครั้งแรกเขาอยากสนิทกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยชวนอาบน้ำ
ไม่แต่ว่าที่เกาหลีมันมีเหมือนกับเป็นโรงอาบน้ำพร้อมกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดแบบอาบน้ำด้วยกันมันจะสนิทกันอะไรวันนี้
คือเข้าไปมันจะได้เปิดเผยไง
ใช่โอ้โห
พอเปิดเผยปุ๊บมันจะได้แบบอ๋อ โอเคสนิทกัน
อ่า โอเคสนิทกันนะครับ
โอเค ไปแบมอาบน้ำกัน
ครับ โอ้
อยากสนิทกับใครชวนอาบน้ำสิ
เออ
แม่อาบน้ำกัน
อ๋อ
โอ้
เธอ
แล้วพี่แปลว่าเป็นโคโค่
นี่
ผมอาบ
เขาเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมเกาหลีนะเธอ เราเป็นผู้หญิงนะเธอ เธอไปชวนผู้ชายอาบน้ำมันไม่ดีนะเธอ แล้ว คำถามสุดท้าย
ครับ
นะฮะคำถามสุดท้าย